ครับ ตอนนี้จะพาไปดูเขื่อนลำปาวนะครับลำปาวที่ กาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้เราอยู่อำเภอยางตลาดนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับครับผ่านไปแล้วครับนี่ครับซ้ายตรงไปตัวเมืองกาฬสินธุ์ครับซ้ายมือ ก็ยางตลาด ไปเขื่อนลำปาวครับวัน นี้ที่ 29 ตุลา6ครับนี่ครับทางแยกข้างหน้า
Turn left. Then make a U-turn.
โรงใหญ่ข้างหลังปุ๊บสภาสารคามนะครับเลี้ยวซ้ายแล้วนะครับนี่ครับ เลี้ยวเข้าไปประมาณ 11 กิโลเมตรนะครับ 11 กิโลเมตรครับ มาดูหน้าผมนะครับก็ไปที่บิน
Make a U-turn.
ครับตอนนี้ก็
Turn right.
turn left เข้าไปนะครับ <laughs> คือเลี้ยวซ้ายเข้าไป Google บอกจะ left <laughs> เลี้ยวซ้ายครับ ตอนนี้ก็ถามว่าทางตรงข้ามโรงเรียนลำปาว
In 200 meters,
วิทยาคมนะครับเป็น โรงเรียนใหญ่ก็มัธยมใหญ่มากนะครับระดับ
turn left.
เป็น ของลำปาว เป็น
Turn left.
อำเภออะไรนะ
Then turn left.
อำเภออะไรไม่รู้น่าจะเป็นอำเภอยางตลาด โอเคครับ เรามาดูครับนี่ครับ โอเคครับ some picture โอเค อันนี้ต้อนรับสู่เขื่อน ลำปาวนะครับโอเคครับไปดูกันนะครับ โอเค ไปเรื่อยๆครับครับพอช